สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้แอดมินก็สิพาท่านผู้ชม มาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะครับเนาะตื่นเช้าได้กวดตาดแล้วก็เข้าป่าคือเก่าเนาะครับเนาะเข้าป่าตามเคยหาเก็บเห็ดไข่ มันว่าเห็ดไข่ก็ ก็พอได้กินอยู่ครับเห็ดไข่เนาะ แอดมินก็พอดีถือคู่เข้ามาก็ นี่ละก็บ่ไกลจากกุดเพิ่นเนาะครับเนาะก็มาพ้ออีกละหมู่หนึงครับ สิพาท่านผู้ชมไปเก็บเนาะครับเนาะ พาท่านผู้ชมไปเก็บพอแล้วหมู่หนึ่งครับ เก็บเห็ดไข่น้ำกันครับ วัดป่าดานเม็ก วัดป่าดานเม็กเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดไปก็ตีเล่าเล่าเรื่องตัวเด็ดไปน้ำเนาะครับเนาะ เก็บเห็ดไปก็ตีเว้าเรื่องตัวเด็ดตัวดีเนาะครับเนาะ ได้มาแต่ไสแหน่ก็ตีเว้าสู่ท่านผู้ชม ฟังเนาะครับเนาะพอได้รุ่นน้ำกันเนาะหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะ แอดมินก็บอกเพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้แอดมินก็ติพาท่านผู้ชมเก็บเห็ดน้ำกันครับไปเก็บเห็ดน้ำกันครับ นี่ครับเห็ดครับ เห็ดเนาะครับเนาะ เห็ดเห็ดดอกไงเนาะครับเนาะเห็ด นี่เห็ดครับ เห็ดครับ มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชมเก็บเห็ดเนาะครับ ครับนั่นก็ นั่งมองกับแปนนั่งมองกับหกเนาะครับเนาะ นั่งมองกับแปนนั่งมองกับหก <coughs> นี่ครับชิ้นหนึ่งครับ เห็ดเห็ด เห็ดดอกใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ครับเห็ดดอกใหญ่ครับ ปิ้งตำแก้วดอกเดียวกับอิ่มครับดอกใหญ่ ช่วงนี้ ถ้าหากมีผู้อยากเห็นแล้วครับเด้อ ขึ้นมาพี่ละ ดานเมกนะครับเนาะ อยู่แถวๆร้านดานเมกก็พอได้กินอยู่ครับก็ยังเหลืองหลงหลงเหลืออยู่เนาะครับเนาะ หลงเหลือเห็ดอยู่ เมื่อคืนนี่เห็ดเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแห้งอยู่ ก็ออกไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เห็ดก็ออกไปเรื่อยฝนขันฝนบ่ขาดก็มีเห็ดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ นี่เห็ดครับเห็ดดอกใหญ่ แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อยเนาะครับเนาะ ถ้าหากไปพ้อหมู่มันก็ ก็ได้หลายเนาะครับเนาะ เห็ดดินเห็ด กอเพิ่นว่า เห็ดดินเห็ดกอ พ้อเห็ดไข่ เก็บเห็ดดินเห็ดกอก็ไปพ้อเห็ดไข่ก็เอาเห็ดไข่เนาะครับเนาะเห็ดละโงกก็ มีอยู่ครับเห็ดไข่เห็ดละโงกก็มีอยู่ แอดมินก็ติพาท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อยก็ติพ้อ คือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ ครับเก็บไปเรื่อยเนาะครับเนาะหาเลาะเห็ดไปเรื่อย แอดมินก็พาไปพาไปตามโคกตามดอยตามป่าเสือเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นโคกวัดเนาะครับเนาะ นี่พ้ออีกแล้วเนาะครับเนาะเห็ดไข่ เห็ดไข่เนาะครับเนาะ พ้ออีกแล้วครับ เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ ครับ เก็บไปเรื่อยเนาะครับเนาะแอดมินก็ติพาท่านผู้ชมเก็บไปเรื่อยเก็บไปน้ำกันเนาะครับเนาะ เนี่ยส้มปลาครับ ปลาหนาอยู่แต่ก็ อุดมสมบูรณ์ดีเนาะครับทั้งไต่ก็ซุ่มซุ่มเย็นซุ่มดีครับ พื้นที่ทั้งไต่มันดินซุ่มเนาะครับเนาะเห็ดก็ยังยังหลงเหลือออก พอได้เก็บอยู่แต่ละเช้าเนาะครับเนาะ ขวดตาดแล้วตื่นเช้ามากกับเขาป่าเนาะครับเนาะ กิจวัตรประจำวัน แอดมินกับพาท่านผู้ชมเลาะไปเรื่อยเนาะครับเนาะ แอดมินก็ตีมาเล่าเรื่อง ความฝันให้ฟังเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นติว่าเก็บเห็ด ก็ได้แต่เห็ดบ่เพิ่นติว่าเนาะ บ่ได้ตัวดีมาฝากน้ำแน่บ่เพิ่นติว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้แอดมินก็ติพาท่านผู้ชม ก็ติเล่าเรื่องตัวเด็ดให้ท่านผู้ชมฟังนำเนาะ เล่าเรื่องตัวเด็ดให้ท่านผู้ชมฟังนำ ว่าเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะเมื่อคืนนี่ ก็ คงที่บ่ว่ากันเนาะครับหลายตัวเนาะครับเนาะ แต่ก็บางเที่ยบางที่ บาง